ปอกับไปน้ำแน่ครับลูกพี่ลูกพี่ตื้อเร็ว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 เดี๋ยวเราไม่ได้ไป <laughs> โอเลี้ยงบอกนะคะเอาวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> ตื้อตื้อลูกพี่ตื้อเลยเออโดดโดดเอาเอาตามเอาเอาอย่าให้พลาดเร็ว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 ตามอีกตามอีก <laughs> เอาเอารักป้ออ่ะป้อมันใส่แล้วเอาเดินเดินวนเดินแล้วเดินเดินวนอ่ะเดินวนเดินวนเดินวนเอาไอ้ปอแกล้งเหรอบ้านเนี่ย ลูกชายคนนี้ตอนนี้มันมาดแม่นลูกชายคนนี้ตอนนี้มันมาดแม่นแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ จะแม่นโอ้ยพ่อเอ้ยผมเมื่อยแล้วล่ะอ่ะอ่ะก็สั่นพ่อให้ไปน้ำอ่ะไปเตรียมตัว อ่อนมันบ่โอ้ยลูกกูเรียนหอยเลยสูอ่ะพ่อมาให้ไปน้ำไปสะ ไม่ พ่อแกล้งผม อีพ่อแกล้ง พี่โอเลี้ยง พี่โอเลี้ยงจัดการเลย ผมเหนื่อยมากเลย